ทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคงอยากจะรู้เรื่องนี้นะเพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่ว่าโง่หรือฉลาดแต่เป็นเรื่องของการอยู่ให้
ครับ อืม
อยู่อย่างไรในการทำธุรกิจในประเทศไทย
อืม
คือธุรกิจการท่องเที่ยวทัวร์ศูนย์เหรียญคนก็สงสัยฮะว่าการเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญนี่คืออะไร
อืม
ครับ
การคุณไก่กับคุณไบร์ทเคยนั่งรถ ไปต่างจังหวัดรถบัสรถทัวร์รถอะไรอย่างต่างๆ
ค่ะ
แวะร้านข้าวต้ม
เหล่านี้ แล้วก็อยู่กลางทางก็อาจจะแวะร้านข้าวต้ม
อืม อืม
ให้คุณไก่ลงไปกินข้าวลงไปซื้อของซื้อน้ำซื้ออะไรกินคุณคิดว่าเจ้าของร้านข้างทางนะจ่ายเงินให้ คนขับรถทัวร์หรือบริษัททัวร์ไหมบริษัทรถบัสเนี่ยคุณว่าจ่ายไหม
น่าจะต้องจ่ายเพราะว่าพอลงไป่ก็มีรายได้จากคณะทัวร์ที่ลงมาจับจ่ายซื้อของ
ใช
เสร็จแล้วอาจจะเป็นว่า ร้านอาหารข้างทางนั่นนะที่ท่านผู้ชมไปเนี่ยสมมุติว่าเราไปเชียงใหม่เขาก็จะจอดให้ที่นครสวรรค์
ครับ อืมใช่ครับ
ถูกไหมครับ เจ้าของร้านอะไรต่างๆเนี่ยจ่ายเงินให้บริษัททัวร์หรือคนขับรถบอกอ้าวให้นะถ้าพามาได้สัก100 คนเนี่ย ฉันจะให้ค่าน้ำสัก200 300ทำนองนี้นะ
ครับ
ลักษณะอย่างนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ว่าเป็นการพึ่งพากันระหว่างธุรกิจนะแต่บริษัท OA นะฮะที่เคยถูกจับมาเพราะคดีข้อหาอะไรอ้างยี่ใช่ไหมคือขบวนการอ้างยี่เนี่ยจะต้องมีอะไรต้องมีหลายคนและอ้างยี่เนี่ยก็หมายว่ารถบัสเนี่ย1 คันเนี่ยที่ OA ทำเนี่ยไม่ OA ก็บอกว่าไม่ใช่ทำบริษัททัวร์เขาทำบริษัทรถบัสเพื่อให้บริษัททัวร์ต่างๆเนี่ยมาเช่ารถบัสของเขาอ่ะผมเล่าให้ฟังตั้งแต่ประเทศจีนสมมุติว่าผมเป็นคนจีนผมจัดทัวร์จีนผมต้องการมาประเทศไทยทัวร์จีนก็มาติดต่อทัวร์ไทยบอกว่าจะมีคนจีนมาเที่ยวอ่ะคนไทยก็บอกเอามาสิถ้าเอามาเยอะๆนะจะจ่ายสตางค์ให้
อืม
คุณเข้าใจใช่ไหม
ครับ
บอกว่ามาเยอะๆนะเอามาสัก100 200 คนเนี่ยเอามาเลยนะแล้วเดี๋ยวจะจ่ายสตางค์ให้ด้วยที่พาคนจีนมาเนี่ย ทางทัวร์จีนก็คิดไอ้คนจีนมันหัวมันทำกำไรนี่อ้าวถ้าอย่างนั้นให้เท่าไหร่ไอ้ทางไทยบอกว่าให้คนละ 5,000 อ๋อให้ 5,000 ใช่ไหมจริงๆต้นทุนอาจจะ 10,000 ทัวร์จีนก็ไปลด 5,000 ไปขายคนจีนบอกขาย 5,000 เอง
อืม
พอขาย 5,000 ปุ๊บเอาคนขับแท็กซี่ก็มาได้สิบอก
อืม
5,000 บาทมาประเทศไทยรักประเทศไทยชอบประเทศไทยจะตายมาเที่ยวประเทศไทยนี่ชอบที่สุดเลยคนจีนไอ้ 5,000 ก็มาสิคนขับแท็กซี่คนขับมอเตอร์ไซค์ร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าแถบเมืองจีนก็มาในประเทศไทยเนี่ยเยอะมากจนกระทั่งจำนวนนักท่องเที่ยวของจีนเนี่ยพุ่งปุ๊ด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 เลยปีนี้ว่าจะมา10 ล้านคนนะ
อืม
10 ล้านคนนี่ก็ถือว่าไม่เยอะเพราะอะไรคุณใบคุณรู้ไหมว่าจีนเนี่ยมันยังมี 1,200 ล้านคน
ครับ
ค่ะ
1,200 ล้านคนมา10 ล้านคนนี่ยังไม่ถึง 1% เลย
อืม
อืม
จริงไหมถ้ามาสัก 10% นี่โอ้โห120 ล้านน่ะเพราะฉะนั้นเมื่อมาปุ๊บคนไทยก็ให้ดังนั้นคนไทยทัวร์ไทยให้ 5,000 เนี่ย ทัวร์ไทยได้อะไร เพราะทำนองเดียวกับที่ผมอธิบายเมื่อกี้เนี่ยรถบัสไปจอดได้อะไร
ก็มาจับจ่าย
ก็มาถึงก็หนึ่งได้ดูโชว์นะดูโชว์สองดูอะไรไปร้านขายที่ของที่ระลึก
ใช่ครับ
ไปร้านขายของที่ระลึกแล้วไปไหนต่อไปซื้อเพชรนะไปซื้อนู่นซื้อนี่ก็พูดง่ายๆแหละมันก็มีไกด์ก็แนะนำ
อืม
อยากจะได้ของฝากไหมกลับมาไปประเทศจีนน่ะก็ไปจอดตามที่ต่างๆซึ่งอันนี้แหละครับที่บอกว่า OA เขาบอกว่าเขาทำตรงนี้เขาทำร้านค้าต่างๆเหล่านี้เขาไม่ได้ทำบริษัททัวร์เขาทำรถบัส รถบริษัททัวร์ไทยต่างๆก็ไม่ต้องมาเช่ารถบัสใช่ไหมล่ะครับพาคนจีนไปเที่ยวไปดูทัวร์ไปช้อปปิ้งอะไรต่างๆไปสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็บอกว่าอ่ะเขาคิดราคาถูกทางตำรวจบอกเอ้ยนี่มันคิดฟรีเลยนะ
อืม
ถ้าคิดฟรีอย่างเงี้ยมันเป็นอันตรายมันเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญเราก็จะได้ทัวร์ไม่มีคุณภาพมาไอ้คนจีนที่มาเนี่ยเขาบอกว่าจะมีคุณภาพไหมก็ไม่มีคุณภาพเพราะอะไรเพราะมาถึงไม่ใช้จ่ายไม่อะไรเลยไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศไทยโดยรวมเขาต้องการได้ทัวร์ที่มีคุณภาพมาถึงมาจับจ่ายใช้เงินแต่ทัวร์พวกนี้เป็นทัวร์ที่แบบมาถูกคนไทยก็ ถือโอกาสเอาถูกก็เอาเถอะไปซื้อของหน่อยก็ได้กำไรจากการขายของพวกนี้ไปทดแทนสิ่งที่ต้องจ่ายให้กับทัวร์จีนนั่นคือทัวร์ศูนย์เหรียญ
อืม
อืม
นะทีนี้ถามว่า OA เนี่ยเขาโดนอะไร แรกๆเขาก็รอดไปศาลหนึ่งละ
ค่ะ ศาลยกฟ้องไป
ศาลชั้นต้นนะต้องบอกก่อนนะศาล
ค่ะ ศาลชั้น
ครับ
ชั้นต้น
ต้น
ต่อมาทางอัยการก็บอก อย่างนี้มัน ไม่พอใจคำพิพากษาศาลชั้นต้นอุทธรณ์
ค่ะ ค่ะ
ก็มีสิทธิ์ฮะอัยการอุทธรณ์ในคดีที่มันเป็นคดีที่ว่า กระทำการเป็นกระบวนการเป็นอ้างยี่นะเป็นอ้างยี่อย่างเงี้ยนะจริงๆผมก็ว่าไม่น่าเป็นอ้างยี่นะไม่น่าถึงขนาดอ้างยี่เลยก็อ้างยี่เนี่ยมันเป็น
เป็นอั้งยี่ครับ
ขบวนการที่รวมตัวกันนะเพื่อเป็นทำการอาชญากรรมนะแต่อันนี้มันเหมือนกับรวมตัวกันทำการค้านะฮะอย่างที่ผมอธิบายนะคือจ่ายเงินแล้วเอาทัวร์จีนมาเพื่อมาซื้อของมาดูโชว์ซึ่งหักเปอร์เซ็นต์เอา
ครับ
แน่นอนครับไปดูโชว์เช่น เขาอาจจะคิด500ไปคิดคนจีนถ้า800ได้สัก300เอามาทดแทนสิ่งที่ไปจ่ายนะถามว่าประเทศอื่นมีไหมผมก็เชื่อว่ามีนะครับ
เออ อืม
ผมในหลายๆประเทศเนี่ยเวลาไปเที่ยวเนี่ยเขาก็พาผมไปสถานที่ที่เขากำหนดไว้เลยเช่นพาไปซื้อของพาไปช้อปปิ้งในที่ที่เขากำหนดไว้
พาไปซื้อเพชรซื้อยาซื้อครีมใช่ครับ
อ่ะถูกไหม สมมติว่าเราไปเมืองจีนเราบอกว่าอยากจะซื้อครีมเขาก็พาเราไปร้านนี้ทั้งที่มีตั้งหลายร้านทำไมไม่เข้าทำไมเข้าร้านนี้ก็คงจะมีรายได้กันนะแล้วมีความพอใจเพราะอะไรฮะเพราะเวลาเราจำกัด
อืม ใช่
ถูกไหมเวลามีอยู่ชั่วโมงนึงเราก็จะต้องรีบซื้อรีบไปทีนี้มาถามว่า OA ไปโดนหลังจากศาลชั้นต้นเนี่ยพิพากษายกฟ้องเพราะอะไรเขาบอกว่าไม่มีหลักฐานศาลบอกว่าก็ทำเป็นบริษัททัวร์ไม่ได้ทำบริษัททัวร์ทำบริษัทขนส่ง
อืม ครับ
นะในขณะเดียวกันก็มีการไปสอบ คนจีนที่มาเที่ยวก็บอกว่าประทับใจดีก็ไม่มีหลักฐานทีนี้ไปอายัดเงินเขาอยู่เนี่ยปปงไปอายัดเงินอยู่จำนวนมากแล้วก็รถตั้ง 2,000 คันนะไม่ใช่น้อยนะท่านผู้ชมรถตั้ง 2,000 คันรถ OA เนี่ยคำว่า OA นี่เขามาจากไอ้โรงหนัง OA แถวพญาไทเพราะเดิมไปตั้งบริษัทเขาไปตั้งอยู่ที่นั่นเอาละครับทีนี้ทางตำรวจก็บอกว่ายังผิดอยู่
อืม
นะแต่ที่เขาเนี่ยไม่ได้จัดการเพราะนี่กรมสรรพากรเข้ามาร้องเรียน
คืออันนั้นคดีก็ว่ากันไปยังอยู่ในขั้นตอนแต่อันล่าสุดที่โดนจับนี่คือกรมสรรพากรเนี่ยไปแจ้งความว่าบริษัทนี้
ใช่
หลีกเลี่ยงภาษี
ใช่
17,000 ล้าน
ใช่
ทำให้โดนจับเนี่ย
เป็นภาษี 2ตัวเลยนะคือ
ใช่
ค่ะ
ภาษีอากรแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มรวมกันตั้ง 17,000
นั่นน่ะสิรายได้เขา 30,000 นะเห็นเขียนมา 30,000 โอ้โหโดนภาษี 17,000 เยอะเหรอ
เออ
มันก็เยอะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกคดีหนึ่งถามว่าแต่ก่อนหน้านี้คุณไบร์ท
ค่ะ
ทายาทเขาก็เคยมาร้องเรียน
ใช
ใช่
นะ
่
คือพวกคนทำการค้าเนี่ยเขายังไม่รู้
มาร้องสื่อว่าค้าขายไม่ได้เลย
คือเขายังไม่รู้เลยว่าวันนี้เขาผิดอะไร
ค่ะ
อืม
นะลูกๆเขาเนี่ยมาบอกว่าไม่รู้ว่าเขาผิดอะไรคือเขาทนทุกข์ทรมาน
ครับ
มาเป็นเวลาปีๆเนี่ยแต่คนงานก็ตกนะมาออกธุรกิจก็ตกเงินก็ต้องไปจ่ายแบงก์
รถก็ถูกอายัดไว้
รถก็ถูกอายัดจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ศาลยกฟ้องเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาผิดอะไร
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยฟ้องกับ2นายตำรวจอยู่2นายนะที่เป็นพนักงานสอบสวนใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
เหมือนกับการแกล้งเขาอะไรทำนองนี้นะ คดีก็มาดำเนินมาจนถึงปัจจุบันก็เมื่อวันก่อนเขาก็ตำรวจก็บอกว่าเนื่องจากกรมสรรพากรเข้ามาแจ้งว่าโอ้โหหลบภาษีเป็นหมื่นหมื่นล้านนะเขาก็ไปตามจับได้เมียใช่ไหม
ได้เมีย
ค่ะ
ได้เมียเดี๋ยวก็คงลูกกับผัวก็คงเดี๋ยวก็คงจะมามอบตัวเพราะว่าเป็นพ่อค้าคงไม่ได้จะหนีหรอกนะ
เห็นว่าวันนี้นะคะวันจันทร์คนที่เป็นพ่อก็คือสามีของคุณนิสาค่ะคุณธงชัยน่าจะมามอบตัววันนี้ส่วนลูกสาวที่ถูกออกหมายจับด้วยเนี่ยทีแรกเนี่ยมีข้อมูลว่า
อืม
ทีมจับกุมเนี่ยไปดักอยู่ตรงสนามบินเพราะว่ามีข้อมูลว่าไปเชียงใหม่และจะกลับมาถึงกรุงเทพแต่ว่าก็ล่าสุดยังไม่ได้มีการยืนยันนะคะว่าควบคุมตัวได้แล้วหรือยังสำหรับ
อืม
ใช่ครับ
ลูกสาว
เรื่องนี้ผมมองเป็นสองมุมนะท่านผู้ชมครับมุมหนึ่งก็คือประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวแน่นอนครับเราอยากจะได้นักท่องเที่ยวมีคุณภาพมาเสริมรายได้มาพัฒนาเรื่องเศรษฐกิจการท่องเที่ยวคือ 60-70% ของประเทศไทยเราเนี่ยพึ่งพาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวโดยตลอดไม่ว่าโรงแรม
อืม
นะไม่ว่าร้านอะไรต่างๆแรงงานต่างๆอยู่ใน section ของการท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างมากแต่อีกภาพหนึ่งเขาก็บอกว่าการทำธุรกิจกับนักท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ต้องมีการแข่งขัน
ค่ะ
เออ
ถูกไหมเพราะโอ้โหทั้ง300บริษัทน่ะ
ครับ
จะไม่ให้ผมแข่งขันเลยผมทำงานแบบตรงไปตรงมาได้ทัวร์แบบ เยอรมันมาญี่ปุ่นมาจ่ายตังค์เป็นแขกตะวันออกกลางมันก็ไม่มีเพราะคนจีนมาเนี่ยคนจีนเขาประหยัด
อืม
แล้วเขาก็รู้ว่าเอ้นี่เขาไม่ควรจ่ายเพราะมาถึงเขาก็จ่ายในสิ่งที่เขาควรจ่ายก็ปรากฏว่าตัวนี้แหละครับเป็นตัวปัญหาที่ว่า
อืม
เราได้ทัวร์ไม่มีคุณภาพทางรัฐบาลอยากได้ทัวร์มีคุณภาพส่วนไอ้คนมาก็บอกว่าแหมมาปริมาณเยอะจะเอาคุณภาพที่ไหน
นั่นนะสิฮะส่วนประเด็นเรื่องของการกลั่นแกล้งกันหรือเปล่าเนี่ยเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงนะ
อืม
ครับ
บอกว่าไม่ได้กลั่นแกล้งก็เป็นเพราะว่าสรรพากรเขาแจ้งความมาก็ทำไปตามหน้าที่แล้วก็หลักฐานที่มี
อืม
โอ้บิ๊กโจ๊กของผมสุรเชษฐ์หักพานจะกลั่นแกล้งได้ไงไม่มีท่านไม่มีกลั่นแกล้งหรอกครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ชัดเจนขอบคุณมากครับคุณชู
เอาละ
โอเคครับ
วิทย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ